สวยงามมากเลยจ้า มีแต่อุโมงค์ไฟค่ะ อยู่ทางลางพญานาคค่ะ พ่อปู่แม่ย่าค่ะ สวยค่ะ สวยมากเลยจ้า อันนู้นก็จะเป็นที่พักโรงแรมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางหน้าค่ะพี่จ๋า ทางหน้าค่ะ คนหลุมไปธาตุพนมหมดไม่ค่อยมีคนแล้วค่ะ
แม่ฝากเงินหน่อย
มาถึงถนนคนเดินแล้วจ้า ถนนคนเดินนครพนมเด้อนี่ วันนี้ไป2จังหวัดเลยค่ะ โอ้3 1นครพนม 2อุบล 3มุก วันนี้ไป3จังหวัดเลยค่ะวันนี้ มาจ้า ตอนนี้มาถึงนครพนมแล้วค่ะ
โน้นไปบ่เป็นนะมาเห็น ตรงกระเจ
ขนมอะไรที่หนูตั้งใจมาซื้อ
ไม่รู้ คิดอยู่ ขนมปังไปกินพรุ่งนี้เช้าด้วย
เหรอ หอนาฬิกาเมืองนครพนมจ้า ลงท้ายด้วยหอนาฬิกาเมืองนครพนมนะคะ คลิปก็ขอจบแค่นี้นะคะพี่น้อง ถนนคนเดินค่ะ อันนี้ถนนคนเดินนครพนมค่ะ นี่เป็นหอนาฬิกาค่ะ มีของกินหลากหลายเลยนะคะ